แอดทำผิดนะ แอดยินดีนะน้อมรับเลย นะ นี่แหละนะครับ FC คนเรา อยู่ด้วยกันนะครับมันก็ต้อง ให้เกียรติแล้วก็เกรงใจความเกรงใจนี่มันเป็นบ่อเกิด ผู้ดีนะ ความเกรงใจกันนะมันเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุด คนเรารู้จักเกรงใจคนนี้นะอันถือว่าสุดยอดเป็นคนเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐนะครับเป็นมนุษย์ที่เจริญแล้ว ความเกรงใจเนี่ยนะ เอาจริงๆ นี่แหละคนเรามันก็อย่างนี้นะ ก็จะต้องพูดอย่างนี้นะครับเราก็ต้องคุยแบบนี้ นะ ก็ต้องคุยไปเรื่อยๆ ถ้ายังไม่หยุดกระทำนะครับ ใช่ครับผมมันเป็นสมบัติผู้ดีอยู่แล้วนะครับ เราถือว่าเราเป็น คนที่เป็นพูดง่ายๆว่าเราเป็นคนที่เจริญแล้วแหละนะครับเรารู้สึกว่าอันไหนที่มันไม่ควรไม่บังควรเราก็จะไม่ทำนะ แอดก็บอกอยู่สองอย่างว่า อย่าไปทำให้เขาเดือดร้อนหรือจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนมีอยู่แค่นี้ อย่าไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนและก็ไปทำให้ตัวเองเดือดร้อนมีแค่สองอย่างแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว นะมันถือว่าเพียงพอแล้ว คนเรามันต้องมีจิตสำนึกนะครับจิตสำนึกของตัวเขาเองนะ คนเราถ้าเกิดเราใช้ความสามารถไม่ได้ นะครับเราก็ไปทำอย่างอื่นถ้าไม่มีความสามารถทางด้านนี้เราก็ไปทำอย่างอื่นแค่นั้นเองนะครับไปทำอย่างอื่น นะใช่ไหม ไม่ใช่ว่าแอบแฝงมานะครับแอบแฝงมากิน มาแอบกินขโมยกินอาหารหลังบ้านนะครับเจ้าของไม่เห็นไม่รู้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการขโมยนะ <laughs> เป็นการขโมยนะครับ เหมือนเรา ทำของเพื่อจะไปขายเนี่ยนะครับเขากลับไปขโมยไปอย่างเงี้ย ก็มันเป็นเรื่องแบบนั้นจริงๆนะครับอันไหนถูกแอดก็ต้องว่าถูกเพราะแอดบอกแล้วว่าแอดเป็นคนซื่อๆนะครับเป็นคนซื่อๆ แต่ถ้าไหนมันไม่ถูกต้องนะแอดก็ต้องพูด ถึงจะเป็นอยู่ในตำแหน่งที่คล้ายคลึงกันนะแต่ก็ต้องพูด ผิดก็ต้องบอกว่าผิดสิ แล้วถ้าเราไม่ผิดเนี่ยเราก็เถียงหัวจนฝาเหมือนกันนะบอกได้เลยนะ นั่นแหละก็ดูเอานะครับนะคุณดวงนภานะดูเอาแล้วกัน ดู การกระทำนะครับพฤติกรรมการกระทำเนี่ยก็ดูได้หมดแหละแอดบอกให้ดูไม่ว่าฝ่ายไหนทั้งนั้นแหละ นะ ทุกฝ่ายดูได้หมด ทุกอย่างต้องโปร่งใส ต้องทำตรงไปตรงมา ทำตรงนี้ก็ตรงไปตรงมา อย่าไป เบียดเบียนกันนะครับ ฝั่งนู้นถ้าเราเห็นว่ามันไม่ถูกไม่ควรแล้วก็ตำหนิติติงเขาอยู่แล้วฝั่งตรงข้ามนี่เราต้องพูดอ่ะ อันไหนที่มันไม่ใช่อันไหนที่มันไม่ถูกไม่ควรแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้พวกนี้มันมาก่อกระแสอย่างเงี้ย มาใช้คล้ายๆว่าใช้เขาเป็นสะพาน เพื่อไปหาผลประโยชน์ให้ตัวเองเป็นสะพานเฉยๆเขาไม่ได้มาเป็นห่วงเป็นใย มันกล้า ยืนรับกระสุนไหมล่ะ เวลาเขายิงมามันกล้ายืนเข้าไปขวางไหมถามแค่นี้เข้าไปขวางไหมตายแทนได้ไหม มันไม่มีทางหรอกมันก็แค่คำพูด ใช่ครับผมนะครับมันไม่มีทางหรอกก็เป็นแค่คำพูดเฉยๆนี่แหละ จริงใจมันไม่มีหรอกคำว่าจริงใจเนี่ยหาน้อยมีแต่อาจจะน้อยมาก นะ 100% อาจจะสัก 20% นะจริงใจอยู่แค่นั้นแหละ จริง คือถ้าเราไม่พูด นะ ถ้าเราไม่พูดไม่จา อย่าหาว่าเรานี่โอเคนะเราไม่ได้โอเคนะ ถามจิตใจถามในใจมั่งหรือเปล่า ว่าเราโอเคไหม ใช่ไหมทุกคนน่ะ ที่มีผลกระทบนะถามว่าเขาโอเคไหมเขาไม่โอเคหรอกแต่เขาไม่อยากพูด ถ้าเป็นแอดก็จะแนะนำบอกว่าอุ้ย ไปดูสินะครับ ให้ไปดูเขาเลยนะไปให้กำลังใจเขานู่นนะครับอยากจะรู้เรื่องอะไรเขาพูดเรื่องอะไรก็ไปดูเขาเราจะแนะนำอย่างนั้นเลย หรือเต็มที่เราก็แค่เอาเรื่องราวเขามาพูดให้ฟังเฉยๆแค่นั้นเองเราก็จะมาพูดแค่นี้พูดให้ฟัง นั่นแหละมันขึ้นทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำทั้งนั้นนะครับ FC ก็เห็นนี่นะFC ก็ดู FC ต้องสนับสนุนคนที่เขาดีๆนะแอดบอกได้เลย FC จะไปสนับสนุนใครหรือจะไปดูให้ใครหรือยังไงเนี่ยนะ FC ก็ต้องสนับสนุน คนเจ้าของเขาจริงๆนะครับคนที่เขาดีจริงๆนะเขาไม่เอาเปรียบใครนะมันอย่างนั้นต้องทำอย่างนั้น FC แอดบอกได้เลย ต้องดู ต้นฉบับอ่ะเอาพูดง่ายๆต้องดูต้นฉบับ ให้แนะนำนะไปดูช่องไหนก็ได้ที่เป็นเจ้าของต้นฉบับให้ไปดูเขารายละเอียดเขามีทุกอย่างเขามีหมด อันนั้นโอเคแล้วก็คือให้เกียรติ จะเป็นอย่างนั้นดีกว่าแอดว่านะ ก็เห็นว่าเฉยๆไงนะ <laughs> เฉยๆไม่ใช่ว่าเราจะโอเคที่ไหนเราไม่ได้โอเคนะ ถ้าบอกเฉยๆเราก็ไม่โอเคอยู่แล้ว เราพูดนี่เจ็บคอนะเหนื่อยเหมือนกันบอกตรงนะเราเป็นคนทำงานนะ เราเป็นคนทำงาน แต่ส่วนแบ่งเราต้องไปแบ่งให้ผู้คุมงานเหรอ มันใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่ไงนะครับ ถูกต้องนะครับ แอดบอกได้เลยว่าถ้าแอดเป็นคนอ่านเห็นแก่ตัวนะเป็นนิสัยที่แย่ด่าแอดได้เลยแอดพูดได้เลยด่าได้เลย นะให้สาดเสียเทเสียไปเลย แอดไม่ได้มีปัญหานะครับเมื่อถ้าเราผิดเรายอมรับ แค่ผิดครั้งเดียวเราก็ละอายแก่ใจอย่างมากอ่ะพูดง่ายๆ ก็บอกแล้วนะครับเราเป็นคนตรงนะครับเราเป็นคนซื่อเราเป็นคนตรงอันไหนที่มันไม่ถูกไม่ควรเราก็สู้หัวจนฝาเหมือนกันนะ ที่แกเป็นแบบนั้นน่ะมันก็มีเหตุผลอยู่แล้วนะครับไอ้เรื่องอะไรต่างๆนะ ทุกอย่างทุกคนเขาก็รู้กันดี อันไหนที่ดีก็เราก็ต้องบอกว่าดีสิเราไม่มีปัญหากับใครอยู่แล้ว คนไหนที่เขาทำดีอยู่แล้วเราสนับสนุนเราดีใจด้วยนะ ถือว่าดีใจไม่ใช่พูดแต่ปากและการกระทำไปอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่อยากได้หรอกแบบนั้นนะจริงๆ อันนั้นก็เรียกว่าเห็นแก่ตัวนะครับ เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวอย่างเงี้ย FC ก็ต้องคิดเอานะ ใช่ครับผมนั่นแหละคุณ นะมันเป็นอย่างนั้นนะ คนทำงานแทบตายเนี่ย มันก็เป็นแบบนั้น FC นะ ทำยังไงได้นะ แอดถึงแนะนำไง ให้ไปดูต้นฉบับ อย่าไปดูเทปผีซีดีเถื่อนนะ <laughs> นะ มันอย่างนั้นดีกว่าก็ไปดูที่ต้นฉบับเขานะ ไปหาเขาไปเสิร์ชหาเขานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยดูดีกว่า ดูดีกว่านะครับ ก็นั่นแหละนะครับมันใครเขาเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเขารับไม่ได้หรอกแอดบอกได้เลยนะ เขารับไม่ได้หรอก แล้วแอดก็ไม่ชอบ ไปเอาเปรียบใครด้วย มาถึงเราจะได้ไม่ได้เราก็ไม่ได้สนเราก็ทำของเราอย่างนี้นะ FC ได้หรือไม่ได้เราก็จะทำอยู่อย่างเงี้ยทำของเราอยู่อย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะครับแอดบอกได้เลยไม่มีปัญหา แต่แอดก็ไม่ได้ไป ทำให้ นะมันเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ก็เหมือนทางนู้นเลยแหละ มันพูด เหมือนกระปกป้องพูดเหมือนดูดีพูดเหมือนดูปกป้องนู่นนี่นั่นแต่เปล่าหรอก แฝงมาด้วย ผลประโยชน์ พูดให้ได้เงิน ไปปกป้องเขาทำไมถามแค่นี้ ญาติเขาก็ยังด่าอยู่เลยนะครับญาติของเขาเองเขายังด่าอยู่เลย แต่นี่ก็แทรกเข้ามาอยู่ตรงกลางนะระหว่างกลาง ใช่ครับผมคุณประสงค์นั่นแหละนะครับ แอดเป็นคนที่เป็นแบบนี้แหละแอดบอกได้เลยนะแอดเป็นคนแบบนี้ แอดเป็นคนแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมนะครับแอดเป็นคนแบบนี้เพราะว่า เราเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหากับใครแล้วก็ใครที่ดีเราส่งเสริมใครที่ดีเราพูดดีนะเราส่งเสริมเขาด้วย แต่ถ้ามันไม่ดีนะครับมันเยอะไปมันก็ไม่ไหว มันเยอะไปมันก็ไม่ไหวนั่นแหละ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจนะ FC นะ ขอบคุณมากครับผมนะครับ เพิ่งมาเม้นวันนี้นะครับขอบคุณมากครับผมยังไงก็เม้นเข้ามานะจะได้เป็นเพื่อนจะได้ มีอะไร มีเรื่องอะไรต่ออะไรหรืออยากจะ ระบายนะครับระบายในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกระบายมาได้พูดถามซักถามกันได้นะ หาเอาเหตุผลมาคุยกันแล้วก็ เอาหลักในความเป็นจริงนะคุยกันนะ แอดนี่ทำวันละ 3-4 คลิป5 คลิปแอดก็ว่ามันเยอะแล้วนะ เราทำแค่นี้เราถือว่าโอ้โหมันก็เยอะเว้ย นะ ทำแค่นี้เยอะ แต่เราก็ไม่ได้เคยคิดอะไรหรอกก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เอาจริงๆ เพราะคนดูเราก็ไม่ได้เยอะไง แต่เราก็ทำแค่นี้แหละ เราก็ไม่ได้ไปเอาของใครมาเอามาทำนะเพราะอะไร เราเกรงใจนะครับเราเป็นคนที่เกรงใจคนอยู่แล้ว แล้วเขาทำแทบตายนู่นนี่นั่นใช่ไหมเราไปเอาเขาเนี่ย นะ มันไม่ถูกอ่ะ มันไม่ถูกด้วยประการทั้งปวง ฝนตกทั้งวันนะตกทุกวันด้วยนะครับวันนี้